ปลาตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมาน โอ้ตะเพียน ลุม นี่ครับ สมกับที่เขาเรียกอ่างดอกกายครับ โอ้โห ตีลำครับผม แล้วปลาตะเพียนมันเยอะมาก อ่างนี้ตะเพียนเยอะ ผมตกนี่มีแต่ปลาตะเพียน นี่ครับ แล้วก็มีผลงาน เจอสวยๆ โอเคครับ พี่ๆนะนะ สมาชิกที่ชอบในเกมกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครับ นี่ครับพาพี่ๆนะนะมาตกปลายังอ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ จังหวัดระยอง ช่วงนี้น้ำลงครับ นี่น้ำลงเยอะเลย เดี๋ยววันนี้นะครับ อี พี นี้ผมจะพาพี่ๆนะนะนะครับ ทุกท่านเลย มาตกปลายัง แพพี่ชนครับ เป็นแพสาม เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยติดตามรับชมครับว่าสำหรับ อี พี นี้จะมี ปลาอะไรเข้ามากินเบ็ดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวต้องพายเรือ <laughs> ลงเองด้วย เรือพี่ชนครับ นี่นี่ นี่นู่นครับผมจะไปก็นู่นครับ เป็นแพนู้นเลย เป็นแพสาม ไปครับ ลุยลุย รอลุ้นรอลุ้นครับผม ไปลุย โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงแพพี่ชนเรียบร้อยครับ แพ ที่สามเนาะของพี่ชน นี่ครับบริเวณบรรยากาศรอบๆนะนี่ครับ ไม่ไกลครับไม่ไกลจากฝั่งนี่ แต่ถ้าน้ำขึ้นก็พายเรือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับบริเวณ แต่วันนี้ ฟ้าปิดครับ มีเมฆด้วย ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่าฟ้าถ้าฟ้าเปิดก็พอได้ลุ้น แต่ว่ามี โอเคครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ เบ็ดลงเรียบร้อย นี่ ชุดใหญ่ชุดเล็กลงหมด เพราะว่าอ่างดอกกายเนาะส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถถังครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรถถังใหญ่หรือรถถังแว้นนะ นี่ครับสำหรับเหยื่อ อันนี้ก็เป็นมะขวิดครับผมที่ทำไว้เอง มีมะขวิดปนนิดหน่อย แล้วก็เป็นลำบ่มทุเรียน ปนเลยครับ ดูสิว่าทุเรียนจะแผงฤทธิ์หรือเปล่าครับสำหรับ อี พี นี้ เบ็ดที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเบ็ดชินุ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูชินุ ศูนย์จุดแปด ตะกร้อวิ่งครับผมสำหรับชุดเล็กนะ นี่ครับ ก็วิ่งตะกัว ตะกัวตะกร้อวิ่งแล้วก็เบ็ดชินุ ศูนย์จุดแปด นี่เบ็ดชินุ เห็นไหมครับนี่เบ็ดชินุ ศูนย์จุดแปด ตะกร้อวิ่ง แค่นี้ครับสำหรับสายตกปลานิลสายหวานๆ สายสิบสองปอนด์นะครับที่ผมใช้ โอเคครับไปครับประกอบเบ็ดตกปลาดีกว่า นี่ครับ <coughs> ดูครับ มาถึงปั้นเหยื่อยังไม่ทันหมดเลยครับนี่สังเกตดูทุ่นครับ โอ้โหเจ้าถิ่นนี่ครับ ตะเพียน <laughs> สุดยอด ผมไม่ได้วัดเลยนะนี่ตั้งแต่ปั้นเบ็ดมานี่ดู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 ดึงดูตะเพียนมันดึงดูมันดึงโอ้โห โอ้โห ใครชอบตกตะเพียนนะผมว่าน่าจะสนุก นี่ครับ ดูดิว่าปลาตัวแรกเนี่ยว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นปลาอะไรครับ โอ้ดูตะเพียนมันกิน นี่ครับนี่ครับนี่ครับดูมัน <laughs> สลับคันดึงเลยครับ ยอดจริงๆ โอ้ <coughs> กินกระจายครับ ปลาตัวแรกครับตัวแรกแหกหมาน โอ้ตะเพียน ลุม พันหมดแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ สมกับที่เขาเรียกอ่างดอกกายครับ โอ้โห ตีลำครับผม แล้วปลาตะเพียนมันเยอะมาก อ่างนี้ตะเพียนเยอะ ผมตกนี่มีแต่ปลาตะเพียน นี่ครับ แล้วก็มีผลงาน ตัวสวยๆ ตัวนี้ก็ หกเจ็ดขีดครับ ปลากาย ทอดมันปลากราย โยนเบ็ดได้ประมาณสักสองชั่วโมง ตอนนี้ ฝนลงเม็ดครับ แต่ดีนะ ที่ไม่มีลม ลงเบ็ดไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ปลากายมาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาตะเพียนตัวรุ่นสองนิ้วสามนิ้ว นิ้วโป้ง สี่ห้าตัวครับ ปลากายมันเข้ามากินปลาตะเพียนนะ ลูกปลาตะเพียนตัวเล็กๆครับ โอ้โห เยอะจัด ลูกปลาเยอะจัด ปลากายอุดมสมบูรณ์ครับอย่างนี้ กินข้าวเสร็จครับกาแฟนิดหน่อย พอได้เย็นชุ่มคอ นี่ครับฝนตก โอ้ยตายตาย นี่ ให้ดูครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าแพ อ่างดอกกรายอ่างดอกกราย นี่ครับ ตะเพียนก็ดึงตลอดนะครับ ตัวมันเล็กผมก็เลยปล่อยให้มันปลากายเข้ามากิน ดูนี่ปลากายจะกินเยอะขนาดไหนวันนี้เดี๋ยวจะเอาชุดใหญ่อะ ตีตะเพียนให้หมดเลยตะเพียนเล็กตะเพียนเล็กให้ปลากายกินครับ สักครู่สักครู่ โอ้ยปลาอะไรไม่รู้ เต็นหนักครับผมคิดว่าน่าจะเป็นปลานิล ดึงโอ้โหเมื่อกี้มาเปิดกล้องนะกะว่าจะให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เสียดายหลุดโอ้ยไปไปไปลุยต่อลุยต่อ นี่ครับ มัน แดดมันจะออกก็ไม่ออก มันจะตกก็ไม่ตกครับผม แต่ปลานี่ปลาตะเพียนไม่ค่อยเข้ากวนละ เพราะว่าข้างหน้า มีของดีครับ ทั้งชะโดทั้งปลากราย ขึ้นทั่วเลยครับ ตอนนี้นะหน้าเบ็ดโอ้โห เหมือน เหมือนเลี้ยงปลาตะเพียนไว้ให้ชะโดกับปลากรายครับตอนนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับนู่นๆ ผมตีไประยะประมาณเสาครับ ระยะประมาณเสาเนี่ยมีปลาขึ้นเรื่อยๆเลยนะทั้งชะโดน่าจะเป็นชะโดครับชะโดที่ขึ้นเนี่ยนะเพราะว่าถ้าปลากายนี่มันจะเห็นเป็นหางขึ้นมา แต่อันนี้แบบเหมือนชะโดไล่กินลูกปลาครับ เมื่อกี้ดึงของผมไปทีนึงไอตอนที่ดึงเมื่อกี้ครับแล้วมันหลุด นี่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 ดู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 ตะเพียนมันมีแบบหลอนๆมากินอ่ะจริงๆถ้าเป็นกลางวันอย่างเงี้ยถ้าปลาชะโดปลากายไม่เยอะนะตะเพียนเนี่ย ดึงกระจายเลยแต่ตอนนี้ตะเพียนเงียบ มีแบบ มากินแบบปลาหลอมปลาแหลมครับ นู่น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  ตรงตรงตอครับ มีชะโดขึ้น แต่ปลากายขึ้นเยอะนี่ครับนี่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 ปลากายขึ้นเป็นหางเลยครับขึ้นหางแล้วก็ มีเม็ดเนาะ เม็ดอากาศฟองอากาศขึ้นสองฟอง นี่ ปลา ปลามันก็มีกินนะ แต่ว่า ไม่รู้มัน มันกลัวชะโดกลัวปลากายมั้งครับเนี่ย ปลานิลก็กลัว ไม่ค่อยกล้าเข้าเจอชะโดเข้าไป โอเคไปครับลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ เดี๋ยวมีผลงานเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะ หนูนะปลาขึ้นเยอะมากเลยหน้าแพพี่ชนครับแพสามครับ ปลาขึ้นเยอะแต่ว่าจะเป็น ชะโดซะส่วนใหญ่จากที่ผมดูนะ โอเค สู้ๆวันนี้ทั้งวันครับวันนี้ทั้งวัน พันปลายไกด์ขาดไปหนึ่งชุด โอเค พี่พี่นะนะทุกท่าน ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลา เดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อเนาะ นี่ก็บ่ายกว่าละ จะเริ่มเก็บเบ็ดกลับบ้าน ก็ได้ปลากายตัวหนึ่งแล้วก็ปลาตะเพียนครับ ไปครับ เดี๋ยวติดตามรับชม เดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นมาให้ดูไปครับ เก็บเบ็ดกัน โอเคครับ พี่วินนะนะ ก็ต้องขอตัวกลับก่อนครับสำหรับ อี พี นี้ ต้องไปทำธุระ แล้วก็ปลาส่วนใหญ่เป็นปลาตะเพียนครับที่เข้ามากิน <coughs> นี่ครับก็มีปลาตะเพียนปลากาย <coughs> โอ้ ได้ปลากายมาตัวนึง พอได้ลาบ พอได้ลาบ นี่ครับ ผลงานปลาก กลาย ไอ้ลายจุดครับปลากาย ตัวสวยเลย ตัวสวยเลย ได้ลาบได้ลาบ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆนาๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าครับผมจะไปตกที่อ่างประแส จะเป็นแพของน้าอะไรนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผม ไปครับสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ